เคี้ยวๆ ออกส้มๆออกหวานๆเคี้ยวๆหน่อย ใส่ตำหมูหุ้งหรือแซ่บเนี่ยเคี้ยวๆนี่ ซอสได้นี่เทซอสซะแล้ว อืม หน่อย มันเลิศ ปลาแซลมอนสดปลาแซลมอนดิบ อืม กุ้ง กุ้งโอ้ยแม่จ๋ามันใช่ตายตัวหนึ่ง อืม อืม บอกว่ามันแซ่บเนาะ เว้ยผมก็เห็นอืมอันที่กินแล้วเอาซ่อนไว้มา ที่ไม่ได้เห็นมา เอาซ่อนไว้กินแล้วอืม เลย อืม แซ่บ เลิศ แฟนเขาบอกว่ายายทำไมแก่จังฉันเอาไปล่ะ ก็คนมันเกิดโดนกับเฒ่าตัวนะเออ ก็สิโง่ไปนั่นติคนมันเกิดโดนมันก็เฒ่าเป็นเรื่องธรรมดาป๊าดก็สิโง่สิซัวไปนั่นบ่ฮู้ติคนเกิดโดนอืมผู้ใดเกิดโดนเฒ่ามือพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เฒ่าก็คือแบบตายหนุ่มอืมมันบ่ บ่ทันได้เฒ่าจ้อย ตายก่อนอืม โชคดีเราตัวเกิดมาเฒ่าปะโธ่ มันถามปานมันสิบ่เฒ่ามา คนจะถามนะ มันบ่เฒ่าไงมันตายก่อนเฒ่าอืม มันเลยบ่เฒ่า แต่นายเป็นตัวนี้ถามไม่ได้ ยายไม่แก่จังมันไง คนมันเกิดโดนกับเฒ่าเนาะแก่กับเฒ่ามันเป็นเรื่องธรรมดากว่า บ่เฒ่าซื่อๆเด้อืม รวยพร้อมอืมเนาะอืม คือบ่เสียชาติเกิด มันเป็นเฒ่าซื่อๆได้พี่น้อง ทั้งเฒ่าทั้งรวยบ่ อืม นั่นเลิศสมันแตนมาทีนี้เกิดบ่เสียชาติเกิด อืมเกิดมันคุ้ม พอได้บ่ บุญหัวแล้วตัวได้เฒ่า มา อืม คนผ่านโลกมาหลาย เฒ่า หาสิบหาสิบเอ็ดแล้วเนาะนั่นสิงหานี่ก็หาสิบเอ็ดติ มาเฒ่าอยู่ได้ติโอ้ย อืมอยู่ไม่จังหาสิบหาสิบเอ็ดปี มาเฒ่านู่นไปตีหรอมา ถามงงๆอืม เรียนเรียนหนังสือบ่นี่ อืม แบบ นี่หันได้ด่าเลย หันด่ามันกินข้าวแซ่บเลย ทั้งกินทั้งด่ากินข้าวแซ่บ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวยากจะถามเลย ไปเที่ยวเมืองไทยกัน เห็นเมียคนหนึ่ง เห็นพ่อใหญ่ โอ้เดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นนะมาสั่นว่า ฝรั่งเขาบ่มักได้ไปทักเขาสั่น อืมอย่าไปทักเขาเด้อ พ่อใหญ่ก็เบิ่งหน้าเมีย ไอ้สบู่เลยเสียบ ตอบไปว่า เจ้าบ่อ้วนที่ว่ามันสร้างน้ำ มาเบิ่งเจ้าของนะ ทักคนอื่นมาเบิ่งเจ้าของ ยายนั่นก็อ้วนอ้วน ย่างตุ๊กย่างตุ้ย เห็นพ่อใหญ่โอ้จะอ้วนขึ้นตัวนี้มาสั่นว่าเบิ่งเจ้าของนะโอ้ยเขาเอิ้น นกเขาท่วงตาแมว คือคนจะถามเนี่ยพูดเหรอทำไมแก่จัง พอเขาไปเบิ่งโปรไฟล์มันหนามันเหี่ยว มันมาเบิ่งเจ้าของนี่นกเขาท่วงตาแมว เฒ่าก็ยังจะพูดอีก เป็นสั่น แล้วเลือดนะพี่น้องเนาะ ปูอัด อืม จำไว้เวลาเขาเจอคนเขาจะไปทักว่าเขาอ้วน การมีมารยาททักคนว่าสบายดีบ่ คิดฮอดเจ้าเด้บ่ <laughs> ทุกท่านต่อ ไม่ได้เจอกันนานลำซ้ำเนาะนะ ผู้จบผู้งาม เขาว่าตัวอันไหนทำที่ดีๆเขาว่าดีมันก็ได้ดีเด้อืม เรื่องกัน คันว่าเขาเขาว่า เขาว่าให้เขาว่าบ่ดีมันก็บ่ดีเด้เขาต้องว่าดีๆมันกันถึงจะดีอืม มันเลิศไง สร้างให้สอนเนาะ อืม อืม เลิศแซ่บอืม ฮะ นำกัน ห้าสิบเอ็ดเราได้หนึ่ง เดือนสิงหาเนี่ยอีกว่ากี่เดือนจะหาสิบเอ็ดปี เต็ม แขวนี่เต็มปากเลยนะอืม แต่ว่านับแล้ว ว่าครบสามสิบสองแถวนะ อืม มันก็บ่ครบสามสิบสองเฉพาะเฉพาะคนบ่ครบสามสิบสองอืม ดูดิ พวกเจ้านะ อายุหาสิบหาสิบเอ็ดคือยายชมพู่เนี่ย แถวพวกเจ้าครบสามสิบสองป่ะอืม อันนี้ว่าถ้าได้โลนจักเหลี่ยมเด้ แต่ว่าบ่ครบสามสิบสองอืมเฉพาะคนมันบ่เต็มอืม เป็นสั่นเลย บ่อีเรียบ่เว้าเลยเลย สิให้อ้าปากให้นับบ่บ่เสียอืม อืม หนาว แดดออกก็แล้ว ฝนบ่ตก แต่ว่าหนาว หนาว หนาวเป็นตะไน อากาศหนาวเป็นตะเสียตัว อากาศเป็นใจ พี่น้องเอ้ย อืม อีหลี